สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานนะครับ วันนี้นะครับโค้ชเตี้ยจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นด้านการกีฬานะครับ แต่การกีฬาเนี่ย เป็นการกีฬาที่ว่าเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ที่มีการ ใช้สกุลเงินนะครับเขาเรียกว่าเป็น Bitcoin เป็นสกุลเงินดิจิตอล ในการซื้อขายนักเตะ ปกตินะครับ การซื้อขายนักเตะเนี่ยก็จะใช้เงินตราเป็นจำนวนมหาศาล อย่างที่เราเคยรู้กันว่าเงินทั้งหมดที่ใช้ซื้อก็เป็นพวกสกุลต่างๆ ถ้าเป็นในทวีปยุโรปหรือว่าถ้าเป็น เขาเรียกว่าเป็นกลางระดับฟีฟ่าที่ใช้เป็นสื่อสกุลเงินกลางคือพวก เงินดอลลาร์เป็นเงินปอนด์นะครับ แล้วก็เป็นเงินสกุลต่างๆใน ของยูฟ่านะครับ ตอนนี้นะครับ Bitcoin นะครับถือว่า เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับที่ตอนนี้ครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมากของนัก ลงทุน แล้วก็คนที่แสวงหา Bitcoin แล้วก็เป็นการเก็งผลกำไร แล้วก็ทำกำไรในแต่ละต่างๆนะครับ แล้วก็ Bitcoin ตอนนี้นะครับได้เข้ามาสู่ในวงการกีฬานะครับ คือ อย่างที่ผมได้คุยข้างต้นบอกว่าปกตินะครับ เงินมักจะใช้บนโลกในความเป็นจริงในการจ่ายค่าตัวนะครับ ตอนนี้นะครับ International de Madrid นะครับ เมื่อพวกเขาใช้เงินตระกูล Bitcoin นะครับ ในการซื้อนักเตะมาร่วมทีมเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลในระดับดิวิชั่น 3 เขาเรียกว่าเชกุนดาสเปนนะครับ ของประเทศสเปนนะครับ คว้าตัว ดาบิดบาเร่านะครับ อดีตกองหน้าของสโมสรทีมเรอัลมาดริดสำรองนะครับ มาเล่นให้กับทีมพวกเขา และ ปกติต้องเป็นเงินนะครับที่ในการใช้ในการซื้อขาย แต่ตอนนี้เป็นเงินค่าตัวทั้งหมดเนี่ยจ่ายไปด้วยเหรียญ Bitcoin ทั้งหมด แต่สื่อก็ไม่ได้เปิดเผยว่าเป็นค่าตัวเท่าไหร่ในการใช้ Bitcoin ในการซื้อขายนะครับ แล้วก็มีการเปิดเผยอีกอย่างหนึ่งว่า ทาง International de Madrid นะครับ มีสปอนเซอร์คือบริษัทคริปตัน บริษัทที่ทำธุรกิจขายสกุลเงินดิจิตอลนะครับ ซึ่งทำให้ไม่มีการบ่งบอกว่าเงิน Bitcoin ที่พวกเขาจ่ายนะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ที่ผมเคยบอกในข้างต้น ถือว่า ตอนนี้นะครับวงการ Bitcoin เนี่ยได้เผยแพร่ ไปสู่ในหลาย ๆ กีฬา ถ้าทางอเมริกันก็เป็นเขาเรียกว่าอเมริกันฟุตบอล NFL ที่ มีการใช้ Bitcoin เป็นค่าจ้างให้กับผู้เล่นแล้วนะครับ ส่วนในวงการฟุตบอลคือบาร่าคือนักฟุตบอลคนแรกที่มีการซื้อขายด้วยเงิน Bitcoin เป็นคนแรกของโลกนะครับ ที่ได้ถูกจารึกไว้คือดาวิดบาร่านะครับ โดยเดือน ธันวาคมที่ผ่านมานะครับรัสเซลโอกังครับ เขาเรียกว่า เป็นตัวที่เข้ามาทำที่การใช้ Bitcoin ครับคือโคโรนาแพนเทอร์ และทีมเขาก็จ่ายเงินค่าจ้างเตะ ค่าจ้างไปด้วย Bitcoin เหมือนกันโอ้โห ตอนนี้นะครับวงการ Bitcoin ก็เริ่มเข้ามาสู่ ในวงการกีฬาแล้วครับคือบางที่ก็ได้สนับสนุนในการจ่ายค่าตัวเป็น Bitcoin แล้วนะครับตอนนี้ทางสหรัฐอเมริกานะครับก็ได้มีการคือเอาอเมริกันฟุตบอล NFL เนี่ย เป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวตั้งเป็นตัวกำหนดเป็นตัวนำร่องที่การใช้ Bitcoin แต่ตอนนี้ก็อาจจะไปสู่ที่ วงการอเมริกันเขาเรียกว่าบาสเกตบอล NBA แล้วก็ soccer Major League ของทางสหรัฐอเมริกา แล้วตอนนี้ครับ Bitcoin ก็เริ่มเข้าไปสู่ใน วงการธุรกิจต่างๆของด้านการกีฬาไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือ จะเป็นการซื้อขายนักเตะมูลค่าการจ่ายค่าตัวนะครับแล้วก็ตอนนี้ทีมทางตุรกีก็เป็นอีกสโมสรหนึ่ง ที่เอา Bitcoin ไปใช้ตอนนี้ครับ Bitcoin สามารถเอาไปใช้ในระดับ การกีฬาได้เพราะว่า Bitcoin ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น สกุลเงินดิจิตอลที่ถือได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในเชิงธุรกิจและในเชิงการค้าครับตอนนี้เข้ามาสู่ในวงการกีฬาก็เป็นคนแรกของโลกที่ผมเอามาคุยครับคือดาบิด บาร์รัลนะครับจากทีมเชกุนดาบีระดับ 3 ของประเทศสเปนนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ระดับโค้ชที่ระดับตำนานนะครับก็ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นนักวิเคราะห์เป็นผู้ที่ทำเกี่ยวกับ ของด้านงานกีฬานะครับตอนนี้ผมก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin นะครับผมอยากให้ FC ที่ได้เข้ามารับชมหรือว่าคนที่ยังไม่ได้เข้าชมผม ในของโค้ชเตี้ยนะครับช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับอย่าลืมนะครับ สามารถเข้าไปชมโค้ชเตี้ยได้ติดตามได้คือช่อง The Master Seed FC นะครับที่จะขึ้นให้นะครับ The Master Seed FC นะครับช่วยกันครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์นะครับเพื่อให้โค้ชเตี้ยได้พัฒนาคอนเทนต์ที่ดีต่อไปและพัฒนาข่าวสารวงการฟุตบอล ทั้งพรีวิวและวิเคราะห์นะครับและตอนนี้คือโค้ชเตี้ยก็มา ให้ความรู้ในเชิงธุรกิจด้าน Bitcoin กับด้านงานกีฬาว่าตอนนี้มีความสำคัญและคืบหน้าไปยังไงนะครับ ในท้ายสุดนะครับโค้ชเตี้ยก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับผม